เรียกรายงานงบทดลองออกมานะครับ เพื่อสอบทานบัญชีของตนเองนะครับว่าณวันสิ้นปีงบประมาณเนี้ยแต่ละบัญชีนะครับ มียอดคงเหลือณวันสิ้นงวดเท่าไหร่บ้างนะครับ โดยหลักๆนะครับ จะแบ่งออกเป็นการตรวจสอบยอดคงเหลือเนี่ยเป็น 6 รายการนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือจะตรวจสอบยอดคงเหลือบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ตรวจสอบยอดคงเหลือของบัญชีลูกหนี้นะครับ แล้วก็ ยอดคงเหลือของบัญชีครุภัณฑ์นะครับ หรือยอดคงเหลือของบัญชีเจ้าหนี้หรือค่าใช้จ่ายค้างจ่าย แล้วก็ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็มาตรวจสอบบัญชียอดรายได้นะครับ แล้วก็ยอดตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ก็หลังจากเรียกงบทดลองออกมานะครับ อ๋อ
ใช่ปะ ตัวนี้
ครับผม หลังจากเรียกงบทดลองออกมาจากระบบนะครับ ก็ หน้าตางบทดลองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกสกจนะครับ ตรวจสอบบัญชียอดคงเหลือตามกลุ่มตะกี้ที่ได้แจ้งไปนะครับ ก็คือยอดคงเหลือของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือกระแสรายวันนะครับ ก็ให้ดูจาก Book Bank นะครับ หรือ Statement นะครับ แล้วก็ตรวจสอบบัญชีเงินฝาก
เอาแล้วแต่ถูกเลย อันนี้มัน ของสกจก็เห็นแล้วแต่ของส่วนกลางใช่ไหม
คือหน้าตางบทดลองนะครับ ที่เรียกออกมาจากระบบนะครับณวันที่ 30 กันยานะครับ ก็ให้ทุกสกจนะครับ ตรวจสอบยอดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ และบัญชีเงินฝากกระแสรายวันนะครับ ตาม Book Bank และ Statement นะครับ ต่อไปก็ตรวจสอบยอดดอกเบี้ยค้างรับนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ปรับปรุงไปก็ยอดจะต้องตรงกับหนังสือยืนยันยอดจากธนาคารนะครับ แล้วก็ต่อไปยอดวัสดุคงเหลือนะครับ ก็ตรวจสอบกับรายงานทางพัสดุนะครับ ว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่นะครับ ตามที่ได้ปรับปรุงไป นะครับ แล้วก็ยอดเงินทดลองจ่ายนะครับ ก็ดูว่าณวันสิ้นงวดมียอดเงินทดลองจ่ายนะครับ ถูกต้องตรงตามที่ค้างจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็ให้เรียกรายงานการ์ดลูกหนี้ออกมาตรวจสอบด้วยนะครับ ว่ายอดถูกต้องตรงกันหรือไม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจในส่วนของเรื่องครุภัณฑ์นะครับ ว่ายอดคงเหลือณวันสิ้นงวดนี้ถูกต้องตรงกับตารางค่าเสื่อมราคาหรือไม่นะครับ ต่อไปเป็นการตรวจสอบรายการของบัญชีเจ้าหนี้นะครับ ก็ให้ตรวจสอบยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดนะครับ ว่ามียอดคงเหลือของบัญชีเจ้าหนี้เนี่ยถูกต้องตรงกันกันในระบบหรือเปล่านะครับ ที่จะต้องจ่ายนะครับ แล้วก็ตัวบัญชีค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายและค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอื่นนะครับ ยอดถูกต้องตรงตามที่ค้างจ่ายจริงหรือไม่นะครับ ที่ได้บันทึกบัญชีไป นะครับ แล้วก็ยอดภาษีเงินได้หักณที่จ่ายรอนำส่งภงด1353นะครับ ยอดถูกต้องตรงกันที่ค้างจริงหรือไม่นะครับ ก็ให้ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ต่อไปให้ตรวจสอบบัญชีรายได้เงินจัดสรรจากสกชนะครับ หรือเงินสนับสนุนเพิ่มเติมนอกแผนประจำปีนะครับ ว่ายอดทั้งปีงบประมาณนี้ถูกต้องตรงตามที่ได้รับเงินจัดสรรจากสกชหรือไม่นะครับ ต่อไปเป็นบัญชีรายได้ดอกเบี้ยจากสถาบันการเงินนะครับ ว่า ก็สอบทานกับตัว สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ ว่ายอดถูกต้องตรงกันหรือไม่นะครับ ต่อไปก็การตรวจสอบของในหมวดของค่าใช้จ่ายนะครับ ว่า ทั้งสิ้นปีงบประมาณนี้ ยอดนะครับ ของบัญชีค่าใช้จ่ายต่างๆเนี้ย มีเท่านี้ตามที่ได้เบิกจ่ายจริงหรือไม่นะครับ ก็ให้ดูภาพรวมนะครับว่าทั้งปีงบประมาณนี้ก็มีการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆไปเท่านี้จริงหรือไม่นะครับ แล้วก็หรือมีบัญชีอะไรที่แปลกๆหรือไม่คุ้นเคยอะไรหรือเปล่าก็สามารถเรียกรายงานบัญชีแยกประเภทนะครับ ออกจากระบบเพื่อมา สอบทานดูได้ว่ามันคือบัญชีค่าอะไรนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสอบทานยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดบัญชีนะครับ ก็หลังจากที่สอบทานยอดคงเหลือของแต่ละจังหวัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ส่งข้อมูลให้ทางทีมที่ปรึกษานะครับต่อไปครับ ก็มีเท่านี้ครับในส่วนของหัวข้อที่1
ครับ โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการปิดงบการเงินประจำปีนะอันนี้เราก็ปิดกันมาทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝากย้ำนะครับเรื่อง กำหนดเวลานะครับก็ขอให้เร่งดำเนินการ เพราะว่าหลังจากจังหวัดดำเนินการเสร็จเนี่ย ก็เราก็ต้อง ส่วนกลางต้องมารวมงบ77จังหวัดนะฮะด้วยนะครับมันก็มีภาระที่ต้องมาเช็คยอดระหว่างกันนะครับให้ตรงกันด้วยนะครับนะฮะ โอเคครับถัดไปก็เป็นเรื่อง ที่2นะครับเรื่องของ แผนงานในปี2564นะครับอันนี้เราก็กำหนดรหัส ขึ้นมาใหม่ซึ่งจริงๆก็สอดคล้องกับของเดิมแหละเพียงแต่ว่าเราจัดให้เป็นหมวดหมู่มากขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เข้าใจว่าจังหวัดเองก็คง มีเริ่มบันทึกแผนในระบบไปบ้างแล้วนะครับไปบ้างแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวมา ดูไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราวางโครงสร้างงานอะไรไว้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะในส่วนของโครงสร้างของรหัสแผนงานปีงบประมาณ 2564 นะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะแบ่งเป็นส่วนของเงินงบประมาณประจำปี 2564 ที่ได้รับจัดสรรในแผนประจำปีหรือจัดสรรตามปกตินะคะ ซึ่งตรงนี้รหัสแผนงานที่เรากำหนดไว้ในปีนี้จะขึ้นต้นด้วยรหัสที่เป็น 64 คือปีงบประมาณนะคะ แล้วก็ 11 แล้วก็จะมีชื่อแผนงานต่างๆ แต่ว่าเบื้องต้นจะให้ดูจากรหัสก่อนนะคะ 6411 คืองบประมาณประจำปี 64 ที่ได้รับจัดสรรปกตินะคะ ส่วนที่ 2 จะเป็นงบประมาณประจำปี 64 ที่ได้รับเพิ่มเติมในกรณีที่จังหวัดมาขอเงินสภาชาติเพื่อไปทำงานหรือว่าขอเนื่องจากเงินไม่พอมาขอเพิ่ม ตรงนี้รหัสแผนงานจะขึ้นต้นด้วย 6412 นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 จะเป็นเงินงบประมาณปีก่อนที่ได้รับจัดสรรเพิ่มเติมไปให้จังหวัดนะคะ รหัสแผนงานจะเป็น 6422 นะคะ แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นเงินสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นจะเป็น 6431 เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะ เป็นตัว Excel ต้องแชร์มันถูกไหมคะ อ๋อ ค่ะอันนี้จะเป็นตัวโครงสร้างของรหัสแผนงานของปีงบประมาณ 2564 นะคะ ส่วนที่ 1 ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นเงินงบประมาณประจำปีนะคะ ที่ได้รับจัดสรรตามปกติ อันนี้รหัสงบประมาณรหัสแผนงานจะขึ้นต้นด้วย 6411 นะคะ ที่ตอนนี้ได้แจ้งให้จังหวัดเข้าไปบันทึกงบประจำปี 64 เนี่ย ทุกท่านต้องบันทึกเข้ารหัสที่ขึ้นต้นด้วย 6411 ซึ่งก็จะมีงานแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นงานอำนวยการนะคะ งานอำนวยการก็จะมีงานย่อยก็คือเป็นงานประชุมสภาเกษตรกรจังหวัด แล้วก็ข้อเสนอปัญหาและแนวทางที่พัฒนาที่สกจ.เสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีงานที่ 3 จะเป็นงานนี้นะคะ งาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับข้อเสนอไปดำเนินการจนเกิดผลการแก้ไขปัญหา งานที่ 4 เป็นประชุมคณะทำงาน งานที่ 5 เป็นประสานกับหน่วยงานภาครัฐเอกชน งานที่ 6 เป็นจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็งานสุดท้ายเป็นกิจกรรมสนับสนุนที่จะเป็นงบบริหารจัดการนะคะ ส่วนของงานอำนวยการเนี่ย จะมีทั้งหมด 7 งานนะคะ แล้วก็จะมีงานของด้านยุทธศาสตร์ จะมีงานที่เป็นการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลกับกิจกรรมขับเคลื่อนนะคะ อาชีพและแก้ไขปัญหา แล้วก็จะมีงานบูรณาการที่จะทำเพียงแค่ 3 จังหวัดในปีนี้ก็จะเป็นพัฒนาเกษตรกรโดยการปลูกไผ่เชิงเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างเนี่ยจะเป็นแผนงานจะมีตามนี้เลย แล้วก็งบประจำปีเนี่ยทุกท่านจะต้องบันทึกเข้ารหัสแผนงานที่เป็น 6411 นะคะ งบที่สภาชาติจัดสรรให้ต้นปีตามใบจัดสรรงบประมาณเนี่ยต้องบันทึกเข้ารหัส 6411 ส่วนที่
พี่ขยายจอ
2 นะคะ ในกรณีที่ระหว่างปีสภาตัวจังหวัดเนี่ยค่ะ
ต้อง
มีการมาขอเงินสภาชาติเพิ่มเติม ที่เราจะลงเป็นบัญชีรายได้เงินนอกแผนนะคะ ตัวนั้นนะคะจะต้องมาลงรหัสเวลาเราจะบันทึกงบประมาณเข้า BG นะคะ เราจะต้องบันทึกเข้ารหัส 6412 นะคะ 6412 ทีนี้ในส่วนของเงินจัดสรรเพิ่มเติมมันจะต้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือเงินประจำปีกับเงินปีก่อน ทีนี้มันจะยากตรงที่จังหวัดอาจจะไม่ทราบว่าสภาชาติโอนเงินปีนี้หรือปีก่อนให้จังหวัด
ก็ตรงนี้นะครับก็เวลามีเงินจัดสรรเพิ่มเติมไปเนี่ยก็ ทางส่วนกลางก็จะจัดสรรไปให้นะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเงินปีปัจจุบันเงินประจำปีหรือเป็นเงินปีก่อนเนี่ยอันนี้ก็ต้องสอบถามอันนี้ผมมีได้สื่อสารกับทางสำนักยุทธแล้วนะครับว่าภายหลังที่เราจัดสรรเงินไปเพิ่มเนี่ยต้องแจ้งจังหวัดด้วยว่าเงินตรงนี้ใช้เงินปีเก่าหรือเงินประจำปีนะครับก้อนที่ได้จากสำนักงบประมาณประจำปีนะครับอันนี้ก็เพื่อให้เราแบ่งแยกเงินแต่ละก้อนได้แล้วเวลารายงานให้กับสำนักงบประมาณเนี่ยในภาพรวมเราก็จะได้แบ่งเงินได้ชัดเจนนะครับว่าเงินมาจากเงินก้อนไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ถ้าตรงไหน ไม่ชัดเจนนะครับว่าเงินที่เราได้รับเพิ่มไปเป็นยังไงเนี่ยสอบถามกันก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ มีเพิ่มเติมหัวข้อนี้เข้ามานะครับเพื่อให้มันแบ่งแยกกันได้นะครับเราจะได้บันทึกงานบันทึกเงินได้ถูกรหัสนะครับ
ในส่วนที่เป็น 6412 เนี่ยก็จะเป็นเงินที่ขอเพิ่มจากสภาชาติ แต่ว่าเป็นเงินปี 64 นะคะ หมายความว่าสภาชาติเอาเงินปี 64 ให้จังหวัด แต่ถ้าเกิดเป็นเงินเป็นรหัส 6422 เนี่ยจะเป็นเงินที่สภาชาติเอาเงินเหลือจ่ายของปีก่อนโอนให้จังหวัดนะคะ ไปทำงานเพิ่มเติมนะคะ ส่วน 6431 อันนี้ก็จะเป็นเงินสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น อันนี้ก็แล้วแต่จังหวัดเลย เมื่อท่านมีการรับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นก็แจ้งสำนักยุทธเพื่อสร้างรหัสโครงการได้เลยนะคะ ซึ่งรหัสโครงการจะอยู่ภายใต้ 6431 นะคะ
กลุ่มนี้กลุ่มที่4เนี่ยก็คืออย่างเช่นเงินที่รับจากสสสอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะสร้างไว้ที่รหัสนี้ก็เหมือนเดิมนะครับรหัสด้านบนเนี่ยเราจะใช้รหัสเดียวกันทั้ง77จังหวัดนะครับรหัสเดียวกันเลย นะครับ ชื่องานชื่อรหัสจะเหมือนกันหมดแต่ว่า หมวดที่4ด้านล่างเนี่ย6431อันนี้แต่ละจังหวัดก็แต่ละโครงการก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ใครได้เงินจากแหล่งไหนบ้างนะครับก็สร้างโครงการขึ้นของเฉพาะตัวเฉพาะของตนเองขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ นะฮะหมวดที่4นี้อันที่4นี้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ตัวที่บางครั้งในบางครั้งที่จังหวัดขอเงินสภาชาติทำโครงการเพิ่มเติมนะคะ ตรงนั้นก็จะอยู่ในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ปฏิบัติหน้าที่อื่นก็จะยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะอยู่ภายใต้ ปฏิบัติหน้าที่อื่นเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ภายใต้ทุกแผนงานละค่ะ อยู่ที่ว่าแหล่งเงินที่มาเป็นแหล่งเงินไหน เราก็จะไป ยุทธศาสตร์ก็จะสร้างโครงการให้ภายใต้รหัสนั้นนะคะ ต้องดูว่าเป็นเงินประจำปีหรือเงินปีก่อนนะคะ เงินเพิ่มเติมหรือเงินปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของการรายงานตัวงานนะคะ ตัวงานที่จังหวัดจะต้องเข้าไปรายงานผลงานนะคะ ทุกๆวันที่ 3 ของเดือนนะคะ ในระบบ e-report ส่วนนี้จะให้ทุกจังหวัดรายงานเพียงแค่ในส่วนของงบประมาณประจำปี 64 ก็คือภายใต้ 6411 สังเกตว่าจะมีหน่วยนับอะค่ะ หน่วยนับเนี่ยโชว์ที่แผนงานไหนให้ท่านรายงานผลที่แผนงานที่มีหน่วยนับนะคะ เช่นประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ชื่อก็คือจะมีขึ้นต้นด้วย 6411 ที่เป็นประชุมสภา 6412 ที่เป็นประชุมสภา แล้วก็ 6422 ที่เป็นประชุมสภาเกษตรนะคะ อันนี้ให้ท่านรายงานตัวงานนะคะ แค่ที่รหัส 6411 เท่านั้นนะคะ สังเกตจากหน้าจอเดี๋ยวเปิดหน้าจอ e-report ให้ดูนะคะ ก็
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในระบบ ด้วยกันนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เราแบ่งเงินเป็นเรื่องๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วงานเนี่ยมันก็คืองานเดียวกันถูกไหมครับอย่างจะประชุมสภาชาติก็ประชุมงานเวลารายงานก็รายงานที่ รหัสเดียวนะครับงานมันจะได้รวบรวมไว้ที่รหัสเดียวแล้วเวลาคำนวณเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆมันก็จะได้ออกมาได้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่หน้าจอของระบบ e-report นะคะ ก็สังเกตว่าจะมีบางงานที่มีหน่วยนับนะคะ เป็นครั้งเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดอันเนี้ยก็จะมีครั้ง แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาด้านล่าง มันจะมีงบเพิ่มเติม ก็จะมีประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดอีก แต่ตรงนี้จะไม่มีหน่วยนับนะคะ เวลารายงานผลให้รายงานในงานที่มีในแผนงานที่มีหน่วยนับเท่านั้นนะคะ
ก็สรุปก็คือตรงไหนที่มีหน่วยนับก็คือตัวที่เรา ใช้รายงานผลงานนะครับเพราะ ตัวที่เราแยกลงมาด้านล่างเพื่อแบ่งก้อนเงินเท่านั้นนะครับแบ่งเงินว่าเงินมาจากไหนเท่านั้นนะครับ โอเค
ใช่แล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะมีให้ทางยุทธศาสตร์จะมีให้รายงานตัวงานเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็คือจะมีงานที่ต้องรายงานเพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของงานข้อเสนอปัญหาและแนวทางพัฒนา ตรงนี้จะมีงานย่อยนะคะ อยู่6งาน ตรงนี้จังหวัดต้องรายงานด้วยว่าทำได้กี่เรื่องกี่รายอะไรเงี้ย คือหน่วยนับจะอยู่ในวงเล็บนะคะ ตรงเนี้ย ปกติหน้าจอที่รายงานตัวงานนะคะ ปุ่มสุดท้ายอะค่ะ มันจะมีปุ่มว่าเพิ่มเติมในสำหรับแผนงานที่มีงานย่อย ตัวนั้นนะทุกท่านต้องกดเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อรายงานว่าทำข้อเสนอด้านต่างๆ ได้กี่เรื่องนะคะ โดยรายงานเป็นเดือนรายเดือนนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ3แผนงานที่มีงานย่อยก็คืองานข้อเสนอปัญหาและแนวทางพัฒนา ตัวนี้แล้วก็หน่วยงานที่ได้รับข้อเสนอนี้จะมีงานย่อย ชื่องานจะเป็นตามนี้เลยนะคะ ส่วนหน่วยนับจะอยู่ในวงเล็บภายหลังชื่องานนะคะ แล้วก็งานที่เป็นประสานกับหน่วยงานรัฐเอกชน ตัวนี้ก็จะต้องรายงานงานย่อยด้วยนะคะ
เข้าดูในระบบก็ดู ก็ได้ไหม
มันยังไม่มีจังหวัดกดส่งเข้ามาก็เลยยังไม่สามารถดูได้แต่ว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูของปีก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อยังไม่มี
ก็
อันนี้เดี๋ยวลองเปิดของปีก่อนๆให้ดูนะคะ ว่าปุ่มจะอยู่ตรงไหนนะคะ
ที่เรามาวันนี้ก็เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจ ว่าทางจังหวัด ควรจะบันทึก เข้ามา
อันนี้จะเป็นหน้าจอที่บันทึกผลงานนะคะ ของปี 64 ถ้างานไหนมีงานย่อยจะมีปุ่มด้านท้ายสุดคอลัมน์สุดท้ายเลยนะคะ ที่เขียนว่างานย่อยจะไม่ได้มีทุกงาน ถ้างานแผนงานไหนมีงานย่อยให้ท่านกดเข้าไปเพื่อรายงานผลงานที่ทำได้ในแต่ละกิจกรรมนั้นนะคะ โดยงานย่อยตรงนี้นะคะ ก็คือตาม Excel ที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นชื่อข้อเสนอแล้วก็กี่เรื่องนะคะ เราก็มารายงานว่าในเดือนตุลาเราทำได้กี่เรื่อง พฤศจิกาธันวาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็รายงานตามเดือนที่ทำได้นะคะ จะอยู่ตรง งานย่อย อันนี้ต้องรายงานทุกเดือนนะคะ ทุกเดือน ค่ะ ก็อันนี้ต้องเพิ่มเติมนิดนึงว่าต้องกรอกให้ครบนะคะไอตัวงานย่อยค่ะ เพราะว่ายุทธศาสตร์ต้องการข้อมูลตรงนี้ไปประมวลผลด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ส่วนของโครงสร้างแผนงานปี 64 ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็ถ้าจะว่าไปก็ เข้าใจว่าจังหวัดก็คงพอเข้าใจนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับ เรื่องโครงสร้างรหัส แต่หลักการทำงานในตัวระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชีออนไลน์ เรื่องการคุมงบประมาณ เรื่องการรายงานผลในระบบ e-report เนี่ยยังคงแนวทางเดิมนะครับ ถัดไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาที่ผมเรียนไปว่าปีก่อนๆเราก็มีปัญหาอุปสรรคเรื่องเวลา ตั้งงบประมาณแล้ว เวลาเบิกจ่ายแล้วเงินมันไม่พอมันต้องมาปรับโอนกันบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีหลักเกณฑ์ขึ้นมาให้ชัดเจนขึ้นนะครับ จากเดิมที่เคยมีหนังสือเวียนนะครับ หนังสือเวียนแจ้งให้จังหวัดทราบเนี่ยเราก็ถือดีเดย์เอาต้นปี ตุลา64 ปีงบประมาณ 64 นะฮะตุลา 63 เนี่ยเราก็จะเซตระบบใหม่ให้มันถัวจ่ายงบประมาณกันได้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวดูหลักการก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ การถัวจ่ายงบประมาณนะ
ให้ดูหนังสือหน่อยไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอจำหนังสือได้นะที่ สภาชาติเคยมีหนังสือเวียนแจ้งเรื่องการถัวจ่ายงบประมาณ นะครับถัวจ่ายงบประมาณภายใต้หมวดเดียวกันนะครับ ที่ว่าไม่ให้เราจะไม่ตัดตามรหัสบัญชีตามหนังสือตัวนั้นนะครับ อันนี้ในระบบตอนนี้เราก็มีการ set up ระบบ config ระบบใหม่ให้มันถัวจ่ายเป็นหมวดหมวดได้แล้วนะครับนะ
ในส่วนของเรื่องการถัวจ่ายงบประมาณเนื่องจากของจังหวัดอันนี้จะพูดในส่วนของจังหวัดนะคะของสกจเนี่ยก็จะมีการใช้งบประมาณอยู่แค่2หมวดก็คืองบดำเนินงานกับงบลงทุนนะคะในส่วนของงบดำเนินงานเนี่ยมันก็จะมีหมวดย่อยแบ่งออกเป็น4ส่วนก็คือค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคนะคะสังเกตว่าตอนที่ยุทธศาสตร์เขาได้แจ้งจัดสรรงบประมาณนะคะเป็นใบอนุมัติจัดสรรงบประมาณให้ทุกจังหวัดอะค่ะก็จะแบ่งหมวดตามนี้เลยก็คือ4หมวดงบดำเนินงานนะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะให้ถัวจ่ายได้ในแต่ละหมวดของตัวเองนะคะเช่นค่าตอบแทนก็จะถัวจ่ายกันได้ภายในหมวดของค่าตอบแทนใช้สอยก็ใช้สอยวัสดุก็วัสดุสาธารณูปโภคก็แยกกันหากจะใช้มีการขอปรับโอนค่าหมวดเช่นจะปรับค่าวัสดุมาเป็นค่าตอบแทนนะคะอันนี้ก็คือต้องขออนุมัติเข้าที่ประชุมสภาตามปกตินะคะแต่หากวัสดุด้วยกันเองจะเอาวัสดุสำนักงานวัสดุคอมอันนี้อยู่ภายในหมวดเดียวกันก็ไม่ต้องขออนุมัติปรับโอนงบประมาณนะคะ
ครับก็ย้ำนะครับว่าที่ว่าถัวได้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้แผนเดียวกันด้วยนะครับภายใต้แผนเดียวกันในแผนหนึ่งแผนเนี่ยเราอาจจะมีค่าตอบแทนค่าวัสดุค่าใช้สอยอะไรต่างๆตรงนี้พอแบ่งเป็นหมวดอย่างเงี้ยเราก็จะมีแค่หมวดหลักแค่4กลุ่มนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างรหัสนะครับใน Excel แล้วก็ไปดูในระบบออนไลน์ด้วยนะครับว่าต่อไปเนี้ย เวลาดูงบประมาณเนี่ยเราจะดูยังไงนะครับยอดแต่ละหมวดเราดูอย่างไรนะครับ
อันนี้จะเอามาใส่ใน Excel อ๋อต้องอยู่ก่อน
อัดอยู่พี่อัดอยู่
เดี๋ยวทำหนังสือดูวาน
อัดวิดีโอ
แล้ว เดี๋ยวนะคะ
พอได้อยู่อันนี้อัดเสียง
แต่ว่าเมื่อกี้แชร์ ไม่ได้แชร์
ไม่
ค่ะก็อันนี้จะเป็นงบประมาณหมวดดำเนินงานงบดำเนินงานนะคะก็ในส่วนอันแรกอันนี้จะเป็นค่าตอบแทนนะคะภายใต้ค่าตอบแทนจะมีรหัสงบประมาณนี้จะตรงกันในระบบบัญชีออนไลน์นะคะก็จะมี ค่าล่วงเวลาค่าเบี้ยประชุมค่าตอบแทนอันนี้ก็3รหัสนี้ขึ้นต้นด้วย21นะคะ2100เนี่ยภายใต้2100ก็จะสามารถถัวจ่ายกันได้นะคะ ค่าใช้สอยนะคะค่าเบี้ยเลี้ยงที่พักพาหนะของทุกตำแหน่งนะคะแล้วก็พวกค่าเช่าค่าจ้างเหมาค่าใช้จ่ายต่างๆค่าจัดประชุมค่าใช้สอยอื่นตรงนี้ขึ้นต้นด้วยรหัส22นะคะก็คืออยู่ภายใต้หมวดค่าใช้สอย2002เนี่ยก็สามารถถัวจ่ายกันได้ทั้งหมดนะคะ จะขึ้นต้นด้วย22นะคะถัดไปจะเป็นค่าวัสดุหมวด2003ขึ้นต้นด้วย23อันนี้ก็วัสดุทั้งหมดสามารถถัวจ่ายกันได้นะคะ